อ่าก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซียนเหลาเช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้นะครับเซียนเหลานะครับจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ พร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับ ไปในคลิปนะครับ อ่าของคู่นี้นะครับคริสตัลพาเลซนะครับ พบกับเซาแธมป์ตันนะครับ คู่นี้เตะกันนะครับในเวลาตีสองนะครับสามสิบนาทีนะครับหรือว่าตีสองครึ่งเองครับ อ่าทางเจ้าบ้านนะครับคริสตัลพาเลซนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ แม้ว่าเกมนัดล่าสุดนะครับ เพิ่งจะ เพิ่งจะกลับมาเก็บสามแต้มได้ก็ตามทีนะครับ แต่ถ้าดูจากฟอร์มนะครับ ภาพรวมนั้นนะครับ มองว่าก็ยังดูเอาแน่นอนกับพวกเขาได้ยากอยู่นะครับ เพราะเกมในลีกสี่เกมนัด นัดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ใครก็ไม่ชนะใครมาเลยนะครับ เป็นการเสมอและแพ้มาอย่างละสองเกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ผลงานนะครับ โดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ยังไม่ดีนักนะครับ เช่นเดียวกันเพราะเกมในลีกห้านัดนะครับ หลังสุดเก็บไม่สามารถเก็บสามแต้มมาได้เลย เป็นการเสมอสองและแพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้เซาท์แฮมป์ตันเองนะครับ พวกเขาจะได้บุกมาเจอกับงานที่มองว่า ก็ยังไม่ได้ถึงกับดูยากเท่าไหร่นักนะครับ เพราะนะครับทางด้านทีมเจ้าบ้านเองครับ ฟอร์มภาพรวมนะครับในลีก ช่วงหลังนั้นนะครับ มองว่าก็ยังดูเอาแน่เอานอนนะครับ ได้ยากอยู่เช่นเดียวกัน เพราะภาพ เพราะภาพรวมนะครับ มองว่าก็ก็ยังค่อนข้างดูสูสีกันอยู่มากนะครับ คู่นี้นะครับ มองว่าเป็นบอลสามหน้านะครับ โอกาสออก หน้าชนะเสมอแพ้นั้น ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ เกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์นะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นฝ่ายแบกราคาและลุ้นให้ได้ทั้งสองมุมนะครับ เหมาะสมกว่า อ่า ก็ฝากเลือกเชียร์ไว้ด้วยนะครับ นักบุญแดนใต้นะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ฟอร์มภาพรวมนะครับกับเกมในลีกของสองทีมนี้นะครับ มองว่า ยังเอาแน่เอานอนและ ยังดูคาดหวังอะไรกับพวกเขานะครับ ได้ยากด้วยทั้งด้วยกันทั้งสองทีมนะครับ คู่นี้มองว่าเป็นบอลสามหน้าโอกาส ออกหน้าชนะเสมอแพ้นะครับ นั้นมองว่าดูใกล้เคียงกัน นะครับ เกมนี้เลือกเชียร์นะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ที่ลุ้นได้ทั้งสองมุมนะครับ จะดู ได้เปรียบกว่านะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ นักรบนักบุญแดนใต้นะครับ ขออภัยนะครับ นักบุญแดนใต้นะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ชนะแน่นอนนะครับ คืนนี้นะครับเซียนเหลารับประกันเลยนะครับ อ่า สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ